สวัสดีจ้า พบกันนะจ้ากับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวงเนาะวันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เนาะ 17 ตุลาวันราหูย้ายครั้งใหญ่ เขาบอกว่าย้ายครั้งนี้ย้ายยาวเลยประมาณ 2 ปีเนาะวันราหูย้ายครั้งใหญ่เนี่ยมาดูกันซิว่าไพ่จะบอกอะไร ไพ่จะสื่ออะไรให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้เนาะในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 เนี่ยวันราหูย้ายเนาะ สวดมนต์ไหว้พระขอพรนะสิ่งดีๆ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งคุณบิดรมารดาเนาะปกปักรักษาคุ้มครองเพื่อนๆ ที่ผ่านมาพบคลิปนี้ทุกๆคนเลย ขอให้วันราหูย้ายในวันนี้ 17 ตุลาเนี่ยเป็นวันที่ดีของหลายๆ คนเลยเนาะเป็นวันโชคดีเนาะเป็นวันที่แบบเปิดโชคเปิดลาภเปิดเงินเปิดทองเนาะชื่อเสียงการงาน ความมั่งคั่งความราบรื่นความร่ำรวยเนาะขอพรครูบาอาจารย์ที่เต้ยเคารพนับถือทุกๆ พระองค์เลย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือทุกๆ พระองค์เลย ขอพระองค์เนี่ยจงเปิดทางเนาะเปิดแสงสว่าง เปิดแสงทางบุญทางบารมีให้กับเพื่อนๆเนาะเรามาดูกันซิว่า 17 ตุลาคมเนี่ยเนาะวันราหูย้ายครั้งใหญ่เนี่ยย้ายยาวเลยนะประมาณ 2 ปีเลยนะเนี่ย ขับไพ่จะสื่อสารอะไรไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างเนาะดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นทรายเท่านั้นนะ อย่าเอาไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ เรื่องสำคัญในชีวิตของเรานะคะเนาะหรือดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจก็ได้นะ อย่าซีเรียสอย่าดราม่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลย้ำเลยเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิทยาในการรับชมและการรับฟังนะ เรามาดูกันซิเนาะว่า 17 ตุลาคมเนี่ยวันราหูย้ายครั้งใหญ่เนี่ย เนาะไพ่เขาจะบอกอะไรเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจเพื่อเป็นค่าครูในการทำคลิป ให้กับช่องของเต้ยไตรญาเปิดดวงด้วยนะจ๊ะ โอเคนะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ เป็นบางเรื่องบางหัวข้อบางเหตุการณ์เนาะไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสนะ มันไม่สามารถตรงได้ 100%กับเรื่องของใครนะครับ เพราะถือว่า เป็น random เป็นพลังงานโดยรวม เป็นการอ่านภาพโดยรวมของหลายๆคนนะอ่ะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะนึกถึงครูบาอาจารย์ นึกถึงบิดรมารดาเนาะนึกถึงพลังแห่งจักรวาล เรามาดูกันซิว่า 17 ตุลาคมวันราหูย้ายครั้งใหญ่เนี่ย ไพ่เขาจะบอกอะไรกับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้างนะจ๊ะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 เห็นไหมเห็นเนาะ ใบที่ 3 ใบที่ 4 มือโดนขากล้อง ใบที่ 5 ใบที่ 6 7 8 9 10 11 ใบสุดท้าย 12อ่ะ เรามาดูกันสิ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ อย่าเครียดอย่าซีเรียสอย่าดราม่านะ 17 ตุลาคมวันนี้เลย วันราหูย้ายครั้งยิ่งใหญ่ ย้ายยาวถึงในรอบ 2 ปีเลยนะจ๊ะ กว่าจะย้ายออกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เรามาดูกันสิว่าไพ่เขาจะสื่อสารอะไรไพ่เขาจะบอกอะไร ให้กับเราให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาพบคลิปนี้บ้างไพ่ใบที่ 1 เปิดมาเลยนะจ๊ะ 9 ไม้เท้า ปัญหาอุปสรรคความยุ่งยากเหนื่อยล้าภาระตำแหน่งหน้าที่บางคนเหนื่อยอกเหนื่อยใจบางคนเหนื่อยกับสิ่งที่รับผิดชอบบางคนรู้สึกอึดอัดใจ บางคนมีภาระมากมายหลายอย่างเลยบางคนมีความกลัดกลุ้มอยู่ลึกๆในใจบางคนรู้สึกว่าสิ่งที่กำลังภาคเพียรพยายามทำมาเนี่ยมันกำลังจะถึงฝันมันกำลังจะสำเร็จมันกำลังจะถึงเป้าหมายแต่เนาะมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยบ้างอาจจะมีความอ่อนล้าเข้ามาบ้างเป็นบางจังหวะเป็นบางเวลาถ้าถามว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติไหมเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยถ้าเป็นคนที่จะต้องลงมือทำเนี่ยแน่นอนจะต้องมีปัญหาจะต้องมีอุปสรรคเขาบอกว่าคนที่ลงมือทำอะไรทุกอย่างย่อมเกิดปัญหาและอุปสรรคได้บ้างเป็นบางครั้งคราวบนเส้นทางที่เราทำคนที่เกิดมาไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนั่นหมายถึงว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยเขาก็เลยไม่มีปัญหาเขาก็เลยไม่มีอุปสรรคเพราะเขาไม่ต้องทำอะไรถูกไหมคะอ่ะทีนี้ ไพ่เก้าไม้เนี่ย หนึ่งอาจจะมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเบียดเบียนด้วยเด้อระวังนิดนึงนะเรื่องสุขภาพนี่อย่างเต้ยก็เพิ่งป่วยมานะเนี่ยเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเพิ่งจะทำได้อ่ะ ไพ่เก้าไม้คือหนึ่งเลยระวังปัญหาเรื่องสุขภาพอุปสรรคเนี่ยสุขภาพดูแลสุขภาพนิดนึงนะแล้วก็บอกว่าความเหนื่อยความเหนื่อยล้าความอ่อนล้าความเหน็ดเหนื่อยภาระสิ่งที่จะต้องกระทำสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบนี่ตัวตนของคุณเลยใบที่1ไพ่ใบที่2ว้าว The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเขาบอกว่ามันถึงเวลาของคุณแล้วที่ดวงคุณกำลังจะเปลี่ยน หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาก่อนหน้านี้คุณมีอุปสรรคก่อนหน้านี้คุณ ก่อนหน้านี้คุณมีปัญหา ก่อนหน้านี้คุณมีอุปสรรค ก่อนหน้านี้คุณมีความทุกข์ใจ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดี ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีอุปสรรคเรื่องการงาน หรือว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีภาระหรือบางสิ่งบางอย่างที่แบบรู้สึกว่าเหนื่อยพอสมควรหนักพอสมควร เขาบอกว่าถึงช่วงจังหวะเวลาของคุณและ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาออกมาบอกว่า ดวงกำลังจะหมุน ดวงกำลังจะเปลี่ยน ดวงกำลังจะเคลื่อน ดวงกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีเฮ้ยวัน 17 ตุลาคมวันราหูย้ายเนาะเป็นวันที่เขาบอกว่า ถ้าเปลี่ยนดีก็ดีเลย ถ้าใครเปลี่ยนแล้วดวงรู้สึกว่าไม่ดีดวงตกเนี่ยไพ่เขาจะเตือนอะไรไพ่จะบอกอะไรไพ่เขาจะให้เราไปเสริมอะไรไปแก้อะไรเรามาดูกันต่อไปอัศวินถือไม้ คุณจะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานสิ่งที่คุณลงมือทำแต่คุณจะต้องลงมือทำนะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนไม่ท้อคุณเป็นคนที่ทำ คุณเป็นคนมุ่งมั่น คุณกำลังจะมี passion มีไฟในการทำงาน สิ่งที่คุณทำธุรกิจการงานหรือสิ่งที่คุณกำลังดำรงอยู่ดำเนินอยู่ณตอนนี้หรือทำมาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันล้าเหลือเกินเนี่ยเขาบอกว่ามันกำลังจะประสบความสำเร็จ มันกำลังจะก้าวหน้า บางคนกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการงาน ถ้าใครรอข่าวดีเรื่องการงานนะ บางคนบอกเลยกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการงาน ถ้าคุณรอเรื่องการงานเขาบอกว่าดวงการงานคุณกำลังจะเปิด ต่อไป The High Priestess อารมณ์นะ พูดเรื่องอารมณ์ก่อน The High Priestess ช่วงนี้เนี่ย อารมณ์สองบุคลิกสองอารมณ์ บางคนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ความรักที่อยู่ในความลับ ได้ The High Priestess ยังบ่งบอกอีกณช่วงจังหวะเวลานี้ แรงดึงดูดของคุณค่อนข้างรุนแรง พลังจิตค่อนข้างรุนแรง ถ้าคุณสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิถือศีลปฏิบัติ หรือทำบุญ แน่นอน sense คุณมา sense คุณแรง sense คุณดี sense คุณจะโอเคมาก ช่วงนี้บูชาเจ้าแม่กวนอิมนะ บอกเลยช่วงนี้ไหว้พระแม่กวนอิม อาจจะอยู่ในช่วงจังหวะถือศีลกินเจ บางคนกินเจและบางคนมังสวิรัติและบางคนละเว้นเนื้อสัตว์และแต่เต้ยไม่ได้กินเจปีนี้เพราะอะไรเพราะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลแต่ต้องกินอาหารให้มันแบบให้มันฟื้นฟูนิดหนึ่งอ่ะเพราะว่าถ้ากินเจแล้วกำลังมันจะถอยอ่ะนั่นหมายถึงว่าอาหารเราจะไม่ครบอ่ะธาตุอาหารเราจะไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เว้นช่วงเอาไว้เนาะสวดมนต์แทนเอาอ่ะ The High Priestess นะ บ่งบอกถึงว่าคือหนึ่งเลยคุณมีเสน่ห์ มีกฎแรงดึงดูด มีเซนส์สัมผัสที่แรง มีครูบาอาจารย์ มีของคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ช่วงนี้เจ้าแม่กวนอิมแรงนะ สายเซียนแรงนะ บอกได้เลยนะ ขอพรเจ้าแม่กวนอิมประสบความสำเร็จนะ แล้วช่วงนี้ คุณอาจจะรู้สึกเป็น คนสองบุคลิก คนสองอารมณ์ บางครั้งนิ่งเยือกเย็นสุขุม บางครั้งก็รู้สึกยิ้มแย้มแจ่มใส นั่นมันหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งภายในที่ออกมาจากศักยภาพในอารมณ์จังหวะของคุณนะ ไม่ใช่อาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย The High Priestess ตรงนี้ยังบ่งบอกถึงว่า ใครที่ ไม่ค่อยได้ไหว้พระ ไม่ค่อยได้สวดมนต์หรือว่าไม่ค่อยได้ปฏิบัติขอให้ทำนะ ช่วงนี้ขอให้ทำนะ อย่างน้อยสมมุติว่าคุณสวดมนต์ไม่เป็น แต่คุณไหว้พระได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ตั้งนะโมสามจบอรหังสัมมากราบพระทำแบบนี้ซ้ำๆก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติได้แล้วนะคะ The High Priestess ช่วงนี้เซนจะดีเซนจะแรงนะ แล้วช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณนะ อาการของคนที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องสุขภาพ หนึ่งสุขภาพเนี่ย ช่วงนี้ต้องการสมาธิ ช่วงนี้ต้องการสมาธิช่วงนี้The High Priestess เนี่ย พยายามนะ เต้ยจะพูดยังไงอ่ะ พยายามทำให้อารมณ์ดีอ่ะอย่าเอาตัวเองหรืออารมณ์ของเราเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเป็น toxic อ๋อเนาะเอาตรงนี้ให้มันดี เพราะว่า The High Priestess เนี่ยนักบวชหญิงเทพีพระจันทร์นะ เทพีผู้หยั่งรู้ดวงชะตาเนาะประมาณนี้นะ ใบต่อไปเป็นใบกาหกดาบ Six of Swords โทษทีนะ เวลาเราพูดเยอะๆแล้วมันจะเหนื่อยมากเลย ไพ่หกดาบใบนี้ปัญหาจะคลี่คลาย อุปสรรคจะคลี่คลาย บางคนจะมีการเดินทาง บางคนจะได้มีโอกาสเดินทางไปอบรมเรื่องงาน บางคนจะมีโอกาสเดินทางไปไหว้พระ บางคนจะมีโอกาสเดินทางไปทำบุญ บางคนจะมีโอกาสเดินทางไปถือศีล บางคนจะมีโอกาสเดินทางไปทำพิธีมงคล นี่ไพ่หกไม้หกดาบ Six of Swords ใบต่อไป Devil ความรักความลุ่มหลงความมัวเมาตัณหาราคะ เห็นไหมเขาขึ้นคู่กันเหมือนที่เต้ยบอกก่อนหน้านี้เมื่อกี้เนี้ยบางคนอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นความลับ รักที่แอบแฝง รักที่แอบซ่อน รักที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานะได้ รักแทรกรักซ้อน รักที่ไม่ได้มีแค่สองคนได้นะ แล้วช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ตรงนั้น เต้ยบอกเลย คุณจะมีเสน่ห์นะ Devil คือเสน่ห์ควบคุมเสน่ห์ให้ดี ใช้เสน่ห์ให้ถูกทาง ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการกฎแรงดึงดูดของคุณช่วงนี้จะดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาค่อนข้างมากมายเสน่ห์จะรุนแรงเสน่ห์จะรุมเร้า แล้วช่วงนี้จะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคน บางคนเนี่ยเป็นคนโสด ถ้าใครโสดนะ จะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน อาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์2คน3คนไพ่ Devil จะโดนไอ้นี้ไหม ปิดนิดนึงก็แล้วกันเนาะ ภาพนูสอ่ะ Devil นะ ความรักความลุ่มหลงความมัวเมาเสน่ห์รุนแรงเสน่ห์ร้อนแรงจะมีคนติดใจ <laughs> บอกได้เลย ถ้าเป็นเรื่อง 18 บวกอันนี้ไม่ได้รามกใดๆนะ ตามสื่อตามเซนส์เลย จะมีคนติดใจในเรื่อง 18 บวกของคุณอย่างมากอ่ะใบต่อไปเปิดมาเลย Temperance การเปลี่ยนแปลง ชีวิตนับจากนี้ราหูโอ้โห ลืมเลย Devil ใบนี้เป็นไพ่ซาตานได้ เป็นไพ่แบบราหูได้ ดาวพลูโต พลูโตราหูเนาะ Devil ราศีมังกรพลูโตราหู อ่ะคุณขอพรนะเต้ยแนะนำเลยไพ่ Devil ราศีมังกรไพ่พลูโตไพ่ดาวราหู คุณขอพรพระราหู ให้ชีวิตของคุณมีความสุขความสำเร็จ แล้วให้กรวดน้ำนะ Temperance ให้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา และก็กรวดน้ำให้กับสัมภเวสี บอกเลย นิดหนึ่งนิดหนึ่งตื่นเต้น มีบางคนมีบาง energy มีดวงวิญญาณติดตามตัวคุณอยู่ ไม่ใช่ทุกคนนะเป็นบางพลังงานนะบางคนคุณไสยศาสตร์ นั่นบางคนมีดวงวิญญาณแห่งเจ้ากรรมนายเวรหรือมีดวงวิญญาณของแบบสัมภเวสีผีเร่ร่อนอะไรอย่างเนี้ยมาขอส่วนบุญติดตามคุณอยู่คุณอาจจะฝันเห็นผีฝันเห็นคนโบราณฝันเห็นคนที่ตายไปแล้ว นี่แหละกรวดน้ำทำบุญให้เขาด่วนนะจ๊ะด่วนเลยชีวิตกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี Temperance นะจ๊ะ The Lover มาเลยความรัก โอ้โหเดี๋ยวเต้ยขอปิดนิดนึงนะเดี๋ยวภาพนูดเกิดพอภาพนูดปุ๊บเนี่ยเราเต้ยโดนแบนไม่ได้ไม่ได้ปิดก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ไพ่ The Lover ความรัก รักคุณจะมา บางคนจะได้ความรักที่เป็นความรักที่ เป็นตัวจริง คุณกำลังจะได้เป็นตัวจริง ในสถานะแห่งความรัก ถ้าก่อนหน้านี้คุณอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน คุณกำลังจะได้รับการเปิดเผย หรือนะ เขากำลังจะเลือกคุณอะประมาณนี้แหละเนาะคุณจะถูกเลือกให้เป็นคนรัก หรือคุณกำลังจะเป็นบุคคลอันเป็นที่รักต่อเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร หรือไม่งั้นคนเก่าๆ คนที่เคยมีปัญหากัน เห็นไหมหกถ้วย ท้ายสำรับตอนแรกไม่ได้อยากพูดถึงนะอะ คนเก่าๆ คนที่เคยเลิกลากันไป หรือว่าคนที่เคยจบกันไป คนที่เคยเป็นแฟนเก่ามีโอกาสกลับเข้ามา return อาจจะมีการเจอเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนรักเก่า หรือบางคนมีโอกาสหยิบยกผลงานเก่าๆออกมาปัดฝุ่นเพื่อทำใหม่ ธุรกิจบางตัวที่ปิดไปที่หยุดไปบางคนมีการเอามา adapt แอปใช้เอามารีไซเคิลเอามาทำใหม่ มีโอกาสนะจ๊ะ และอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์ เสน่ห์คุณจะรุนแรง เสน่ห์คุณจะโปรยปลาย มันอาจจะมีคนจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณมากกว่า1คนนะ อาจจะ 2-3 คนเลยบอกเลยนะ ความรักจะเข้ามาช่วงนี้เสน่ห์จะแรงนะ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีจะเกิดขึ้น บางคนกำลังจะได้เงิน จากคนที่เขารักคุณ Page of Swords มีคนตามสืบตามส่องตามมองคุณอยู่ ช่วงนี้คุณอาจจะดื้อด้วย ช่วงนี้คุณอาจจะดื้อ คุณอาจจะหัวแข็ง คุณอาจจะหัวรั้น คุณอาจจะเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ คุณอาจจะรู้สึกว่า เหมือนกับว่าอะไรดีอ่ะ ช่วงเนี้ย เหมือนประมาณว่าหยิบจับทำอะไรเนี่ย มันรู้สึกว่าเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ซะส่วนมากเนาะ แล้วดื้อนะเด็กถือดาบนี่ดื้อต่อสู้มุมานะอดทนมีความภาคเพียรมีความไม่ยอม ฉันอยากจะทำตรงนี้ ฉันอยากจะสำเร็จในเรื่องตรงนี้ คุณก็ภาคเพียรคุณมีความพยายาม ในสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะให้มันเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ ในเรื่องการงานอยากประสบความสำเร็จถามว่าคุณจะได้ไหมได้ ได้มองว่าได้และจะประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะ จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์ความรักของคุณ แน่นอน 100% ถ้าไม่ 100% ก็ให้ 80 ถึง 99.99 เลย คนอายุน้อยกว่าจะเข้ามาพัวพันในความรักความสัมพันธ์ของคุณ The Lover มา Devil มาเขาจะรักคุณมาก เขาจะหลงคุณมาก เขาจะขาดคุณไม่ได้Devil Judgment คุณเจอแน่นอนความรักคุณมาแน่นอนคำพิพากษาจากสวงสวรรค์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยใครป่วยใครป่วยใครมีเคราะห์ก่อนหน้านี้ใครรู้สึกดวงตกก่อนหน้านี้ใครรู้สึกดวงไม่ดีก่อนหน้านี้ใครรู้สึกว่ามีปัญหาชีวิตก่อนหน้านี้ใครรู้สึกว่าดวงชะตาความรักไม่โอเคไม่สมหวังคุณจะสมหวังดวงคุณจะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยฟ้าเปิดสวรรค์เปิดทางเปิด Judgment ทำสิ่งดีนะคะทำสิ่งดีสิ่งดีจะก่อเกิดสิ่งดีจะบังเกิดคนรักจะให้โชค คนรักจะให้โชคคนที่เคยดื้อกับคุณก็จะกลับมาดีกับคุณศัตรูจะกลายมาเป็นมิตรโอ้ได้เลยคำนี้ใช้ได้เลยศัตรูจะกลายมาเป็นมิตรคนที่เคยเข้าใจคุณผิดจะกลับมาเห็นใจคุณกลับมารักคุณอุ้ยได้เลยประมาณนี้เลยนะ แล้วจะมีคนอายุน้อยกว่ามาหลงรักคุณอย่างหัวปลักหัวปลำ อ๋อมาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ The Emperor อ่ะ บอกสองอย่าง จะมีทั้งคนอายุน้อยและคนอายุมากเข้ามายุ่งเกี่ยวพัวพันกับความรัก ของคุณนะคะอีกอย่างหนึ่งเต้ยมองได้เลยคุณจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูผู้ใหญ่ช่วยเหลือคนมีสีคนมีตำแหน่งคนมีสีราชการ ต่างชาติต่างอายุต่างฐานะคนมียศถาบรรดาศักดิ์จะช่วยเหลือค้ำคุณอุปถัมภ์คุณจะให้การสนับสนุนคุณจะหนุนหลังคุณจะคุ้มครองคุณเอ้ยไพ่ The Emperor หรือไม่งั้นตัวของคุณนี่แหละกำลังจะได้ยกระดับตัวเองเลื่อนฐานะไปเจอกับคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วเขาจะให้ชีวิตใหม่เปรียบเสมือนตัวคุณเนี่ย จะได้กำเนิดเกิดใหม่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมีความมั่นคงเกิดขึ้นนะบางคนจะมีโชคมีลาภโอ้โหไพ่ The Emperor นี่เต้ยแนะนำเลยนะ นอกจาก The High Priestess ไปไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมแล้วอีกอย่างหนึ่งเต้ยแนะนำเลยไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณไปไหว้สมเด็จพ่อรอห้าไปไหว้พระพิฆเนศ ไปไหว้ปู่อะไรอ่ะปู่มุจลินปู่ศรีสุโธอะไรประมาณเนี้ยไปไหว้ไปขอพรอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใบสุดท้ายสรุปค่ะหวย7เหรียญคุณกำลังจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายก่ายกองแล้วคุณจะเลือกนะ 1. การงานจะมีการให้เลือกเรื่องการงานจะต้องเลือกว่าจะทำอะไรเอายังไงดีแล้วคุณมีโอกาสได้ช่องทางการงานมากกว่า1งานนั่นคุณกำลังจะโชคดีคุณกำลังจะได้มีงานมากกว่า1งานอีกอย่างหนึ่งคุณกำลังจะมีตัวเลือกเกี่ยวกับเรื่องคนเรื่องความรักมากกว่า1คนนั่นอีกอย่างหนึ่งคนเก่าๆกำลังจะหมุนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณศัตรูจะกลายมาเป็นมิตรหรือคนที่เคยเข้าใจคุณผิดหรือว่า คิดในเรื่องที่ไม่ดีกับคุณอคติกับคุณนะโดยที่เขาแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะคิดหรือตั้งใจจะคิดก็ช่างจะกลับมา เป็นมิตรแล้วกลับมาเข้าใจคุณอย่างมาก ราหูย้าย 17 ตุลาคมนี้ถือว่าดวงเปิดบอกเลยนะเจ้าดวงเปิดพิมพ์คำว่าสาธุราหู นั่นพิมพ์ต่อไปเลยนะคะสาธุราหูนี่พิมพ์แค่นี้เลยสาธุราหู ขอให้ลูกเจริญขอให้ลูกโชคดีมีทรัพย์มีเงินมีทองมั่งคั่งร่ำรวยเจริญลาภลื่นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองธุรกิจกิจการไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมาถูกหวยรวยทรัพย์เสี่ยงโชคอะไรก็ได้เงินได้ทองเนาะคนรักอุปถัมภ์เจอคนรักที่ดีเจอคู่ครองที่แท้จริงมีแต่มิตรมีแต่บริวารมีแต่กัลยาณมิตรที่รักใคร่ประมาณนี้เลยนะคะโอเคนะสุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ